สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยนะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆนะครับ ที่ลูกค้านำ Hyundai H1 นะครับมาติดเป็นพรม 5D นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ ว่าติดไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับเผื่อจะเป็นตัวอย่างให้ใครหลาย ๆ คนนะครับ ที่กำลังเลือกติดพรม 5D นะครับ ว่าควรติดยังไงแล้วตัวนี้ มันพิเศษยังไงนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับชิ้นหน้าเขามีตัวแผ่นคล้ายๆ กับแผ่นยางนะครับ เพื่อเอาไว้พักเท้าโดยเฉพาะนะครับสำหรับใครที่ใช้ส้นสูงหรือ ใช้รองเท้าที่มันมีความแหลมคมอย่างเงี้ย ตัวนี้มันจะทำให้ไม่ขาดง่ายนะครับ เป็นจุดที่เสริมมาเพื่อ support หรือรองรับการใช้งาน โดยเฉพาะนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับหนังตัวนี้มันเป็น PU นะครับ PU ต่างกับ PVC ยังไง คือความทนทานนั่นเอง หรืออายุการใช้งานนะครับ ข้างในเป็น XPE นะครับ เนี่ยเรากดแบบนี้นะ กดแบบสุดแรงนะครับ แล้วเราลองดูนะครับ มันคืนตัวได้ดีมากๆนะครับ ลองกดให้ดูอีกทีครับ มันค่อนคืนตัวได้ดีมากๆ เดี๋ยวเราลองมาดูข้างหลังกันบ้างนะครับ ว่าทำไมมันถึงยึดติดดีกว่ารุ่นอื่นๆ ตรงนี้นะครับ สีดำเนี่ยมันคือตัวของ คล้ายๆตีนตุ๊กแกทั้งแผ่นเลยนะครับ แล้วก็มีตัวของ กิ๊บแบบนี้ในการล็อกกับตัวรถนะครับ เพื่อทำให้ตัวของ พรมเข้ารูปมากยิ่งขึ้นนะครับ เก็บไปยันถึงคอนโซลกลางแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ฝั่งคนนั่งนะครับ สีสวยมากๆครับ เวลาเราแต่งลงไปแล้วเนี่ย ดูทำให้รถดูหรูหรือดู VIP ขึ้นเยอะมากนะครับ อันนี้เป็น ส่วนของกัปตันซีทนะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าเขาเก็บงานถึงไหน จะสังเกตได้ว่าเก็บสุดเลยนะครับ หมายถึงว่าชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเนี่ยต่อกันเลยนะครับ แล้วก็เว้าไว้สำหรับรางโดยเฉพาะ เห็นไหม มันจะไม่ได้แบบ ทำให้การใช้งานเดิมเนี่ยใช้งานยากขึ้นนะครับ อันนี้ใช้ได้ปกติเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่า แถว3เป็นยังไงกันบ้างนะครับ แถว3นะครับ อันนี้เป็นส่วนสำคัญเลยที่บ่งบอกได้ว่าเราจะใช้งานปกติกับรางเดิมได้ไหมเนี่ย อันนี้มันคือรางที่เอาไว้ใช้ในการเลื่อนเบาะไปมานะครับ แบบนี้เลยนะครับ มันเว้าให้เข้ารูปมากๆครับ แล้วก็เก็บงานได้ดีมากๆนะครับ เนี่ยแผ่นใหญ่นะครับ แบบนี้เลย เก็บงานสวยมากๆครับ ติดทีเดียวเนาะเราก็อยากได้ พรมที่ค่อนข้างทน แล้วก็อายุการใช้งานนานนะ ตัวนี้ก็ถือว่าอายุการใช้งานนานมากๆนะ ถ้าเป็น PU แบบนี้ แล้วยังเป็น XPE ที่อยู่ข้างในอีกนะครับ เวลาเราเหยียบไปแล้วเนี่ย มันไม่ได้เป็นเหมือนกับรอยเท้าไปเลยนะ แล้วมันก็ไม่ได้ยุบด้วยนะครับทำความสะอาดง่ายนะ พวกนี้ เอาผ้าเช็ดน้ำชุบเลยก็ได้ หรือว่าเราจะถอดแยกชิ้นไปเลยก็ได้นะครับ อย่างข้างหน้าเนี่ยเป็นชิ้นหนึ่งเห็นไหม ข้างหน้าเนี่ยเป็นชิ้นหนึ่ง อันนี้เป็นชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีชิ้นย่อยข้างหลังอีกนะ เดี๋ยวเราลองมาดูตรง ถึงข้างหลัง ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่เก็บของนะบางทีเราวางของที่มันเป็นน้ำหรือเป็นแกงหรือเป็นขนม หรือเราอยากเอาไปกิน ขนกับข้าวนะไปกินบ้านแบบไปกินที่อื่นนะครับ ตรงนี้มันก็ทำความสะอาดง่าย ดีกว่าเป็นพรมแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นพรมแบบนี้มันทำให้เก็บกลิ่นนะ แต่ตัว XPE เนี่ยไม่เก็บกลิ่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นคุณสมบัติพิเศษแต่ลูกค้าคาดไม่ถึงก็คือ มันไม่เป็นวัตถุไวไฟนะ เวลาเราโดน แบบอะไรร้อนๆหรือไฟที่มันเป็นโดนพรมอะไรเงี้ยครับ มันไม่ได้ทำให้ตัวของ พรมมาติดไฟได้นะ อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะ บางทีเรา วางของร้อน จุดเทียนจุดไฟอะไรอยู่บนรถอย่างเงี้ยครับ มันก็สร้างความปลอดภัยให้เราได้อีกระดับหนึ่งนะ เนี่ยครับ สีค่อนข้างดีครับ แล้วก็ด้ายที่เขาเก็บเนี่ยมันเป็นเหลี่ยมมากๆ ดูมีมิติด้วยนะครับ บวกกับ พอมันเป็น X พอมันเก็บได้แบบนี้มันทำให้มันไม่อมน้ำพอไม่อมน้ำเนี่ย มันดีตรงที่ว่ามันก็ไม่เก็บกลิ่น เนาะ แบบนี้เลยนะครับ แล้วรถตู้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีคนไปเยอะใช่ไหมตัวนี้เป็น fast charge นะครับสำหรับใครที่กำลังหาว่า อยากชาร์จไวๆอยากอยู่บนรถแล้วลงจากรถเนี่ยมีแบตเต็มๆนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์มากครับ ลูกค้าติด 2 จุดนะครับ ก็คือข้างหน้าตรงนี้นะครับ เราก็จะมีข้างหลังนะครับ อยู่ตรงที่วางแก้วนะครับ สำหรับ คนโดยสารไปนะครับ แนะนำนะครับให้ติดด้วยนะครับ ทั้งสองอย่างเนี่ยมันเหมาะกับการที่เป็นรถครอบครัวมากๆ ถ้ายังไงขอบคุณโอกาสดีๆนะครับ ที่เข้ามาดูกัน แล้วก็ถ้าใครชอบ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือกด Subscribe ก็ได้ครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ